ซ้ำ
ค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อค่ะมื้อนี้เฮามาหาจาวปลวกกันเด้อค่ะอยู่ตำบลคลองขามพุ่นค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะค่ะมีให้หอดจาวปลวกค่ะเต็มถุงปุ๋ยเฮาแล้วค่ะ
เจ้าที่เจ้าที่ เจ้าที่มองปวกเพิ่น เจ้าของปวกเจ้าของปวกครับเจ้าของปวก
ขอบคุณครับ เจ้าของแปลง HLM ของเฮาเนาะเอ่ยเนาะ
แมนค่ะมาหาจาวปลวก
ว้าว แกงนี่มาเห็นอย่างน้อครับนี่
หาจาวปลวก มาหาจาวปลวกไปทำปุ๋ย
โอ้ ชินเจ้า
น้ำมันมีอยู่น่ะ นั่นเลย
ใช่เอื่อยแม่นบ่เอื่อย
แม่นนั่นล่ะจาวปลวกน่ะในถุงน่ะแม่นหมดเลย
ใช่ อืม
เบาๆ
ใช้ได้บ่บัดนี้ เจ้าปลวก เอา นี่อันนี้สีมันเป็น
นี่อย่างนี้เอื่อย
สีมัน นั่นน่ะ นี่โอ้นี่เอาเสียมเจาะ โอ้ยเสียม
อ่าโถ
เอ อนั่นแหละนั่นแหละ
เข้าไปเอาเลย
ได้แล้วครับ
ไปเก็บจับเอาเลยเร็วๆ
เสียมเด้อเสียมเด้อ เป็นโพง
มันอยู่ในโพรงดอก
เออนั่นดิ
ตัวมัน ดอกเลยมันเป็นดอกน้อย โอ้ยมันจะโดนแล้วเนาะ
นั่นน่ะบอกไงน้ำหยี่ยี่ซอทั้งเทิงยี่มันสิหัก ซอทั้งเทิงอีก
เรียนก็ได้อยู่ว่ารถ
โอ้นี่
เอาตัวคนทั้งพื้นออกก่อนนั่น
มึงแม่เอาออก
นี่เขตอันนี้โมแม่นนั่นเอาออกมือนั่นมันเป็นที่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะครับ
อันนี้มันก็พอยมันก็มีล่าแล้วนะ
ที่พ่อใหญ่วินนี่จักปีแล้วนี่เอาค่ะเนี่ยเอาบอกมาดูจักปีแล้วนี่
โอ้ยมัน
ยังมีพ่อใหญ่ทักป่านนี่
เป็น20 ปีแล้วเนี่ยอยู่นี่
อ๋อ
อืม
20 ปี
จะไม่ได้ไพ่ได้ล้านเนาะไพ่ได้คือ
ของดีเนาะครับนี่เนาะ
ยาขุดนี่ก็มันก็เกิดแล้ว
ในนั้นแหละ
เอานี่เดี๋ยวเอาไหม
หลายๆครับ
หายากหลาย มีได้ขันบ่อันอีหลี
คุณน่ะ ว่าแต่นั้นมันออกก็มีทั้งไตก็มีได้ไว้
นี่ปกติมันนี่มีจังซี่นี่
ห้อย
พี่หมวยมากดพี่หมวย นี่ มีดไปเมิดมันโพ่นใหญ่ปานนี้เนาะ
มัน สิถมมันสิบ่ได้เหมือนบ่คน
มันออกเห็ดบ่ใหญ่วิทย์
ฮะ เพราะท่านออกแล้ว มันนั่น
คนไฟทุบไปยังล้านมา800,000เลย ทุบแล้วแล้วเฮ้ย เอาหักหัก
นี่ครับบอกประโยชน์ของจาวปลวกนะครับ
จาวปลวกบ่ค่ะเอาไปมักเป็นยูเรียนาโนสีดค่ะ เป็น ดีกว่านาโนนี่ค่ะแต่เบิ่ง
เป็นพอนาโน
แมนเป็นพ่อนาโนเลยนะหมักจาวปลวกใช้เวลา14 วันเราก็จะได้ใช้แล้วเดี๋ยวเราสิได้ทดลองกันเลยค่ะ อันนี้ระยะสั้นที่สุดเลย
นี่เยอะสิว่านี่แม่ คน
จับ
ได้แผลเลย
เป็นไดกว่าเอื้อย
น้ำจะเป็นสั้นเป็นสั้นเห็นว่ามันเห็ดห้างก็คือกลางห้างของมันเลย เห็นว่ามันเห็ดเป็นสั้นไผสั้นมันเห็นเนาะ
ครับ ฮะ
เอาที่ละ
บ่มีจะทำปัญหาแล้ว
งามเนาะ ประติมากรรมของปวก
ที่ก่อนเพิ่นเอาไว้จะเรียนรู้
มันคือเฮ็ดได้งามคักแท้นี่แน่เด้อเบิ่ง
แม่นครับ
ก็จะเอาไปเฮาเฮ็ดมันนั่น เป็นแข็งจนอันนั้น
ไหนครับอื้อฮือ
ไปอันแหม่
เออ
แถวมันคือจังแถว
เป็นจั่งใด
ดู
ดิ้นเลยติ
วินิจฉัย
จังแมงบุรีนี่แม่น้อง
มันกำลังหนีบอยู่เราจะไปปัดมันแขวมันก็เลยสวยไปจังสีเลยมันก็เลยคือมีดบาด
แสดงว่ามันการแล้วมันดังการแล้วเลยตกใจเล่นบ่ปัดเลย
เออปัดแขวมันก็เลยสวย
อันนี้เทใส่ซอง
โน่นมันอยู่ให้
พ่ออยู่ วันไหนจะให้
มันเป็นน้ำลายของปวกที่มันคายออกมาเพื่อสิเฮ็ดหั่งไว้ถ้าไข่ นี่คือน้ำลายของปวกเลยสารอาหารหลายเพียบท่อนาโน มันคายออกมาไงมันจะไข่ อันโตที่กัดจาน่ะ
นางพญามันเป็นจั่งใดเอื้อย
หานางพญามันสิโตคือดวงตัวซ้ำประมาณนิ้วโป้คือหนอนนี่โตขาวๆอันนั้นโตที่มันกัดน้องจ่าตัวนั้นมันยังเป็นตัวอ่อนไง
นางพญา
ตัวมัน
บ่แม่นตัวก็จะแดงจึง
เอาอันนี้ตัวอ่อนมันตัวออก
ตัวมัน
จ้าไปส่งอยู่เฮียนเลย
พอมันใหญ่มันสิเป็นตัวแดง
ย่านั่งอยู่หน้าบ้านจ้า
ปากมันยางสิ
นั่นเห็นป่ะ
นี่พยายามอยู่ทางในสิ
มันโน่นไงมันสิบ่ถามตัว
แข็งแรงแข็งขันมากเลย
ไป
นี่มันเป็นไม้แล้ว
มันดึงไม่ได้
เดี๋ยวมันจังแล้วมีปลามันบ่ได้มันเบ็ด
พ่อปวง
ไม่มีเงิน
นี่ล่ะนี่ในเลิกๆ เลิกนี่นี่นี่เดี๋ยวมันมีปากกับต้น
เอาละมันกัด
ใส่เอ้ย ปากอีหยัง
นี่นี่นี่ปากปวกนี่
ปวก
ใส่คือบ่เห็น
นี่เดี๋ยวนี่นี่นี่มันมีปาก
แม่น
ขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดน้ำจาวปลวก
บ๊ายบาย